สวัสดีครับผมแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี สุขุทุกคน มื้อนี้ก็เป็นวันที่สามเดือนตุลาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม มื้อนี้ก็ หัวเช้าเจ้าก็ได้มาซื้อของอยู่ตรงเมืองยโสธรเนาะครับเนาะ ขากลับกับแวะกินข้าวข้างทางนะครับผม อันนี้ก็ คาดว่าอยู่ใกล้ๆอำเภอไซมูลเนาะครับเนาะ เจ้าว่าบ้านนี้ยังกับบ่ฮู้คือกันเดี๋ยวจะถาม แม่ค้าเบิ่งเนาะครับเนาะว่าอยู่บ้านนี้ยัง อำเภอหยังนะครับเนาะเจ้าคาดว่าจะเป็นอำเภอ ไซมูลนะครับผม นี่นะครับ เป็นไก่ย่างวิเชียรบุรีครับผมสาขา เดี๋ยวถามแม่ค้าเบิ่งเนาะครับเนาะว่าสาขาใดเนาะครับเนาะ นี่ก็สวยๆมาแน่แล้วไก่ย่างวิเชียรบุรีก็ใกล้สิเบิดแล้วครับ นี่นะครับยังจักโตครับ ยังสองสามโตสี่โตครับผม ไก่ย่างวิเชียรบุรี เนี่ยผ้า นี่นะครับก็แวะเคยกินแวะน้ำเพิ่นเรื่อยเนาะครับเนาะ ผ่านมาทางนี้ก็แวะกินน้ำเพิ่นเรื่อยนะครับ แต่ว่าไก่ย่างวิเชียรบุรีตรงที่อุ่นใจได้น้อยหนึ่งก็คือ ครกคนใหญ่นะครับเด้อ ตามเยอะหนึ่งนี่มาสิบคนก็อิ่มทั่วถึงกันครับผม
ทั่วถึงกันค่ะ
คุณนะครับ ไอ้ไก่ย่างวิเชียรบุรีสาขานี่อยู่อำเภอหยังครับ
อำเภอเมืองจ้า
อำเภอเมืองนะครับเนาะบ้านหยังเนาะครับ
หนองซองแมวค่ะ
หนองสองแมว
จ้ะตำบลทุ่งนางอก
ตำบลทุ่งนางอกนะครับเนาะ
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
แฟนเพจแฟนครับ ผ่านไปผ่านมานะครับแล้วแม่ค้าใจดีดีครับผม ตัวหนึ่งนี่ก็ร้อยสาวนะครับเนาะ
แม่นค่ะร้อยยี่สิบจ้ะ
เพิ่นว่าร้อยยี่สิบต่อเพิ่นร้อยสาวเพิ่นก็ให้รถครับเพิ่นใจดีอยู่ นั่นนะครับ ก็ไม่อย่างมากมายนะครับเนาะ หัวเช้ายอกินข้าวทีละจิบพุ่นนะครับพี่นะครับ จิบหนึ่งพอดีพอดีนะครับเนาะจักสิอิ่มหรือบ่อิ่มขันบ่อิ่มเพิ่นแม่ค้าเพิ่นก็ใจดีนะครับเนาะ ขันบ่อิ่มก็สั่งต่อได้เด้อท่านเพิ่นว่านี่นะครับความประทับใจของหัวเช้ายอเนาะครับเนาะ เอาประทับใจแม่ค้าตรงไหน ขันบ่อิ่มก็สั่งได้สองกล่องสามกล่องก็ได้ท่านเพิ่นว่า
กล้องขอหน่อยค่ะ แม่อิ่มเดียวกับอิ่ม
<laughs> เพิ่นนะครับหน้าแม่ค้าเพิ่นนะครับเนาะแต่ละผู้เจ้าผู้แต่ละคนก็ได้ แต่ว่าที่อุ่นใจได้ก็คือนี่นะครับ นี่นะครับประทับใจขันมาสิบคนนี่ตำโคกเดียวก็อิ่มนะครับเด้อ แต่ลาบ ลาบต้มนี่มีบ่ครับ
นี่ค่ะ
มีนะครับเนาะแซ่บบ่
ค่ะแซ่บ
แซ่บนะครับเนาะ
แมนค่ะ
<laughs> ยืนยันว่าแซ่บนะครับเนาะ
ยืนยันแซ่บบีพมอ่อนปีพร้อม
นะครับบีขมบอมนะครับเนาะ
แมนค่ะ
มีเพียบ่ครับ
บีแท้พร้อม
บีแท้เนาะครับเนาะ
แมนค่ะ
เพียกับแท้
ค่ะ
เรื่อง
ครับผมเพียแท้บีแท้ครับร้านนี้นะครับเนาะไก่ย่างวิเชียรบุรีย้ำอีกนะครับสาขา
สาขา อยู่หนองสองแมว
ครับผม
ตำบลทุ่งนางโอกอำเภอเมืองจังหวัดยโสจ้ะ
ครับผมเส้นทาง
เส้นขึ้นไปมุกจ้ะ
จากยโสขึ้นไปมุกดาหารเนาะครับเนาะ
แมนค่ะ
แม่ค้าใจดีป่ะครับ
ใจดีค่ะ
ครับผมซื้อหนึ่ง
ค่ะ
ซื้อซื้อหนึ่งได้หนึ่งป่ะครับ
ซื้อหนึ่งได้หนึ่งค่ะ สั่งสองก็ได้สอง
ใจดีครับผมสุดยอดประทับใจหัวเฉาเย่าครับแม่ค้าก็ได้ ที่สำคัญก็ต่อได้เนาะครับเนาะกันว่าร้อย
ต่อได้ค่ะ
กันว่าร้อยยี่สิบต่อเพิ่นร้อยสาวเพิ่นร้อยสาวเพิ่นก็ให้นะครับเด้อ
จ้า
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้แหละครับผม หยอกล้อเล่นกับแม่ค้าอยู่เอ่อทงนางออกจักหน่อยนะครับเนาะ
จ้า
ขายดีครับแวะเพิ่นเลยเนาะครับเนาะ
จ้า
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม น้ำปั้นก็มีนะครับฟังทางคุณเนาะครับเนาะญาติพี่น้องกันแม่นบ่ครับ
แมนค่ะญาติพี่น้องกันก๋วยเตี๋ยวตามสั่งก็มี
ก๋วยเตี๋ยวตามสั่งก็มีเนาะครับเนาะ
แมนค่ะ
สั่งแนวใดก็ได้แนวนั้น
แมนค่ะ
สั่งให้ก็ได้หน่อยสั่งหลายก็ได้หลาย นี่นะครับแม่ค้าเพิ่นชั่วดีครับผม แต่ว่าสิชั่วคนนั้นก็คือนี่แหละครับ เซ็ตหัวเฉาเย่าแท้ครับไก่ย่างตัวนี้บ่เหลือครับทั้งเซ็ตหัวเฉาเย่า ถือกินแท้ครับไก่ย่างตัวนี้
เดี๋ยวมาหาข่อยเดี๋ยวก้มลง
คุณนะครับ ตำบักหุ่งก็มีนะครับเนาะเป็นตาแซ่บอยู่ครับ เดี๋ยวสิชิมเบิ่งนะครับเนาะแต่ว่าตอนชิมนี่บ่ให้แม่ บ่ให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับเนาะหัวเฉาเย่าสิรักกินผู้เดียวนะครับเนาะ ก็เอิ้นกินน้ำนี่ครับมาเด้อครับสู้ๆสู้ๆทุกคนที่ติดตามคลิปหัวเฉาเย่าอยู่นะครับเนาะ กันผ่านมาโอ้เป็นตาแซ่บแท้ร้านนี่ท่านก็จังผ่านมาก็จังแวะนะครับเด้อ ที่อยู่ก็ตามนั้นนะครับผมพุ่นแม่ค้าเป็นปิ้งอยู่แล้วครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบไปสำนี้นะครับเด้อขอบคุณหลายๆนะครับเนาะ แฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกคนทุกคน ที่ติดตามคลิปหัวเฉาเย่าอยู่นะครับเนาะคลิปนี้ก็จบไปสำนี้นะครับผม ขอบคุณหลายๆครับแฟนเพจแฟนคลับ เอฟ ซี คลิปนี้ก็จบไปสำนี้นะครับผมสวัสดีครับคุณนะครับแม่ค้าคนยิ้มหวานให้อยู่คนครับ มามากินทุกคนเนี่ยยิ้มให้หวานทุกคนแม่นบ่ครับ
ยิ้มให้ทุกคนค่ะ
ครับผมนั่นนะครับคำยืนยันจากแม่ค้าเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับผมจบกองแท้นะครับสวัสดีครับผม